สิบ คุณสมบัติของแชมเปี้ยนคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้เรามาดูคุณสมบัติ สิบ ข้อของผู้ที่อยากจะเป็นแชมเปี้ยน ซึ่งคุณสมบัติ สิบ ข้อนี้เป็นคุณสมบัติทางด้านจิตใจในการเล่นกีฬา คือร่างกายเราแข็งแรงอย่างเดียวไม่พอ จิตใจเราจะต้องแข็งแกร่งด้วย ดอกเตอร์โจนเกรแฮมเขาได้ทำบทความเอาไว้ โดยศึกษาเปรียบเทียบระหว่างนักกีฬาที่แข่งโอลิมปิกแล้วได้เหรียญทอง กับนักกีฬาที่ไม่ได้ ผลสรุปออกมาว่านักกีฬาที่ได้เหรียญทองส่วนใหญ่ เขาจะมีคุณสมบัติ สิบ ข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เขาให้ความใส่ใจกับเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้เป็นอย่างมาก คือถ้าเราให้ความใส่ใจในเป้าหมาย ทุกอย่างในชีวิตก็คือจะทำไปเพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายนั้น เพราะนั้นเนี่ยนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ ข้อสอง คือเขามีความมุ่งมั่นที่จะชนะเป็นอย่างมาก เคยไหมครับ เวลาที่เราไปแข่งกีฬาไปแข่งจักรยาน แล้วเรารู้สึกว่าโอ้วันนี้เรามาเนี่ยไม่ชนะแน่นอน ก็คือสุดท้ายคุณก็ไม่ชนะหรอกครับ เพราะว่าใจคุณน่ะไม่สู้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาที่เขาตั้งใจมากๆ เขาก็จะมุ่งมั่นเพื่อให้ได้ชัยชนะ คุณสมบัติข้อที่สามก็คือ พวกเขาจะมีความมุ่งมั่น เพื่อจะได้เป็นเลิศในกีฬาที่เล่น เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝึกซ้อม พวกเขาจะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างมาก จนกว่าจะทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ อันเนี้ยเราสามารถนำมาปรับใช้กับการฝึกซ้อมของเราได้เช่นเดียวกัน คุณสมบัติข้อที่สี่ ก็คือไม่ไขว้เขวจากคำพูดของผู้คนรอบข้างหรือนักกีฬาคนอื่น ให้เราตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำอยู่ ให้ดีที่สุดก่อน คุณสมบัติข้อที่ห้า ไม่จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ผิดพลาดแล้วผิดพลาดไป แก้ไขแล้วซ้อมใหม่ คุณสมบัติข้อที่หก ก็คือเมื่อถ้าไปแข่งแล้วแพ้ ไม่เป็นไร กลับมาซ้อมใหม่ กลับไปแข่งใหม่ ได้อย่างรวดเร็ว คุณสมบัติข้อที่เจ็ด ไม่โทษตัวเอง บางครั้งเราทำผิดพลาด เราก็มัวแต่มานั่งโทษตัวเอง ว่าเออ ฉันไม่น่าทำอย่างงู้นอย่างนี้เลย นักกีฬาระดับแชมเปี้ยนเขาจะไม่โทษตัวเองครับ คุณสมบัติข้อที่แปด ฉลองชัยชนะที่ได้รับ คุณเคยเห็นดูในทีวี เวลาที่พวกนักกีฬาเขาได้รับชัยชนะ เขาจะแสดงความดีใจอย่างมาก เรียกว่าฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงเลยว่างั้น เพราะนั้นเนี่ยเราก็ทำแบบนั้นได้ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้อย่างดีที่สุดครับ คุณสมบัติข้อที่เก้า ก็คือวิเคราะห์ผลแห่งความสำเร็จของตัวเอง เวลาที่เราแข่งชนะแล้ว เราต้องวิเคราะห์ดูว่าเราเนี่ยแข่งอย่างไรเราถึงได้ชนะ เพื่อว่า ครั้งต่อไปเราจะได้มาพัฒนาเพื่อให้เรายังได้ชัยชนะได้อีกต่อไป คุณสมบัติข้อที่สิบ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เหมือนกับในคลิปที่ผ่านมา ผมบอกแล้วว่าเคล็ดลับสู่ชัยชนะ ก็คือว่าคุณต้องเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองก่อน คุณจึงจะสามารถต่อยอดไปสู่ชัยชนะได้ โอเค มาเข้าสู่เรื่องการซ้อมของวันนี้ วันนี้ผมยังซ้อมอยู่ในโปรแกรมเตรียมแข่ง LRT แก่งกระจานวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นโปรแกรมซ้อมสัปดาห์ที่หนึ่ง วันศุกร์ ลิงก์โปรแกรมซ้อมอยู่ในคำบรรยายของคลิปนี้ คลิกเข้าไปดูได้ ซึ่งวันนี้ซ้อมง่ายๆ ก็คือปั่นโซนสอง เป็นเวลา หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ส่วนรอบขาที่ใช้ก็ตามภูมิประเทศ รอบขาที่ผมมักจะใช้ก็คือ สมมุติว่าขึ้นเนินทวนลม ผมก็จะใช้รอบประมาณ แปดสิบ ขึ้นไป แต่ถ้าลงเนินตามลม ผมก็จะใช้เกียร์หนักรอบประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปครับ สรุปการปั่นวันนี้ ผมปั่นเป็นระยะทาง ห้าสิบเก้าจุดสี่สอง กิโลเมตร ใช้เวลาไป สองชั่วโมง เจ็ด นาที ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวใจเฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งต่อนาที ส่วนพรุ่งนี้ตามโปรแกรมซ้อมจริงๆ จะต้องเป็นการไปปั่นกลุ่ม แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปปั่นกลุ่ม ผมจะเลือกเส้นทางที่ปั่นยากๆหน่อยอาจจะเป็นทางเนินมากๆ เพื่อให้ผมเนี่ยได้ออกแรงมากๆ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อย และจะสามารถนำไปปรับใช้กับการฝึกซ้อมของเพื่อนๆเองได้ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามกันได้อย่างทันที สำหรับคลิปนี้เท่านี้ ขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่าน สวัสดีครับ